โอเคครับผมก็ขอสวัสดีแฟนเกม FC Mobile ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ FC Mobile เซิร์ฟหลังนะเซิร์ฟนี้มาก่อนที่เราไปเล่น เราจะไปสุ่มแพ็คนักเตะกันก่อนนะเรามาดูซิว่าเซิร์ฟนี้มันเพชรแดงนี่มันใช้สุ่มแพ็คอะไรได้บ้างนะแพ็คอันนี้แพ็คใหม่หรือเปล่าเนี่ยแพ็ค 3,000 เพชรนะตัวนี้ผมคิดว่านะแพ็คนี้คุ้มสุดเลยผมอะเพราะว่ามันได้นักเตะค่าพลังเยอะนะตัวนี้ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือไม่คุ้มนะสุ่มไปเลย ตัวนี้แพ็คแรกนะแพ็คที่2มาดูกันเลยนะว่าได้ใคร มา สเปน CB ไม่รู้แหละใครอะเนี่ยถามคำเดียวว่าใครคนนี้ใครวะผมไม่รู้จักนะคนนี้ค่าการตั้งรับถึง100ก็ผมว่าโอเคแล้วนะความเร็วก็อาจจะวิ่งช้านะเพราะว่าเป็นกองหลังช่างเลยเราเอามาเลยในแพ็คไหนสุ่มได้อีกอะ 2,500 เพชรเนี่ยมาเรามาสุ่มตัวนี้กันมีเพชรเท่าไหร่ก็สุ่มให้หมดนะเซิร์ฟเนี่ย ตัวนี้การ์ดเกลือก่อน มาดูซิ เซอร์เบีย RM ใครไม่รู้คนนี้ใครอะผมเคยเห็นอยู่นะแต่ผมจำชื่อเขาไม่ได้คนนี้โอ้ฝีเท้า105วิ่งเร็วอยู่นะเนี่ยตัวนี้เป็น RM ที่วิ่งเร็วอยู่นะความเร็วในการวิ่ง109นะ โอเคผมว่าเหมาะเลยตัวเนี้ยมาเราลองเอามาจัดลงทีมดูดิ มาเราไปลุยแรงกันเลย เจอคู่แข่งแล้วคนนี้เขาอยู่ World Class 3ส่วนผม World Class 2แรงอาจจะไม่เกี่ยวนะน่าจะเกี่ยวกับฝีมือการเล่นมากกว่านะ ทำไมผมรู้สึกว่าทีมเขาแข็งกว่า ส่ง เวลาเริ่มเกมมาทำไมมันชอบปิงอย่างนี้ คือผมสังเกตมานานแล้วนะเน็ตก็ไม่ได้ปิงอะไรนะ ดูจากเน็ตก็รู้แต่ไอเน็ตฝั่งตรงข้ามนี่ปิงชัดเจนเลย เอากดส่งไม่ส่งอ่ะ โอ้ได้ด้วย โอ้โหควบคุมอะไรไม่ได้เลย ส่งไปนู่นดี โอ้โหก็ไปเอาบอลไม่ได้ด้วย ดูเหมือนนักเตะจะไม่สู้เขานะดูดิ เขาไปเอาบอลแล้วเสียหลักเอง ทำไมโดนฝั่งเขาแย่งบอลง่ายอย่างเลย แล้วฝั่งเราแล้วกว่าจะแย่งบอลได้นะ โอ้โหส่งบอลให้ เปิดบอลอีกนั่นไง มาให้คนนี้รู้ทางมาแล้ว ซ้ายเปิดบอลคนเนี้ย มาโอเว่น ยิงดิ สวย ไม่เอาดิอย่าแหลกดิ เน็ตก็ไม่ได้ปิงอะไรนะดูดิ เน็ตผมเขียวตลอดนะมาครึ่งหลังละ ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันจะเฉื่อยยังไงไม่รู้หรือว่าผมหมดไฟกับมันแล้วเกมเนี้ย โอเคกูตัวเราไว้พิทันเนี่ย ดูดิมันแหลกอะไรอะ เปลี่ยนไปตัวนู่นดีไม่มีตัวปิดนะ เฮ้ยส่งดิ ส่งไปนู่นส่งไปไหนอะ ส่งบอลช้าไปนะ กดส่งนิดเดียวจะส่งหลอดแดงแล้วเมื่อกี้เนี่ย แสดงว่าปิงหนักเอาเรื่องอยู่นั่นเนี่ย อะไรเนี่ยหลุดเฉยเลย อ้าว คนเล่นก็งงเหมือนกันนะเนี่ยอยู่ดีๆหลุดเฉยเลย เอ้าฟาวเฉยเลย จังหวะอันนี้นะเฮ้ยจังหวะแท็กเกิลเข้าบอลนะพี่มันฟาวได้ไง แหลกแบบนี้มันจะไปปิดช่องไม่ทันนะ น่าเห็นไหมผมว่าแล้วมันกระตุกแบบนี้แหละ มันไปปิดไม่ได้นะ โอ้โหหลุดเลยจะจ่ายออกตรงนู้นนะ นี่ไง หน้ายิ้มมาเหรอเพื่อนหน้ายิ้มมาเหรอ แต่ผมก็สงสัยอยู่นะว่าไอ้สติกเกอร์หัวล้อมันไปไหนอะไอ้สติกเกอร์หัวล้อที่มันเคยมีอะผมจำได้นะว่ามันมีอยู่ ไม่ฟาวดิ เอ้าอะไร ลงมา โอ้โหส่งบอลแบบนี้ อย่าส่งเถอะ มาเดี๋ยวว่าเราเฉือนชนะเขาไปได้นะคนเนี้ย โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับผม
いつもいたこのでコトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐもっともっと。